สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องวันนี้ พบกันภาวนาด้วยบทสดุดีที่ 87 ในหัวข้อบอกภูเขาศิโยนมาตุภูมิแห่งนานาชาตินะครับวันนี้ก็เป็นภาวนาที่ไม่ยาวสั้นๆแต่ว่ามีความหมายทีเดียวนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะ ได้ร่วมจิตร่วมใจภาวนากันในวันนี้นะครับ พระยาเวห์ทรงวางรากฐานของพระองค์ไว้บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ พระองค์จึงทรงรักประตูนครศิโยน ยิ่งกว่าที่พำนักใดๆของยาโคบ นครของพระเจ้าเอ๋ยจงฟังพระดำรัสของพระองค์ถึงเกียรติยศ ของเจ้า เรานับราหับ และบาบิโลนอยู่ในบรรดาผู้ที่รู้จักเรา จงดูไทระฟิลิสเตียเอธิโอเปียสิ คนนี้เกิดที่นั่น จะมีผู้กล่าวถึงซีโยนว่า ทุกคน เกิดที่นั่น พระผู้สูงสุดทรงตั้งนครนี้ไว้สำหรับพระองค์พระยาเวห์ทรงบันทึกไว้ในบัญชีรายชื่อประชากรทั้งหลายว่าคนนี้เกิดที่นั่น คนทั้งหลายจะเต้นรำและรับรองว่า รากเหง้าทั้งหมดของเราอยู่ในเจ้า ครับพี่น้องก็เป็นภาวนาสั้นๆแบบนี้แต่ความหมาย ตามหัวข้อที่บอกแล้วก็บอกว่า ภูเขาศิโยน มาตุภูมิแห่งนานาชาติหมายถึงที่ภูเขาศิโยนคือดินแดนของชาวอิสราเอลแดนพันธสัญญาเนี่ยเป็นเมืองแม่นั่นเองมาตุภูมิคือเมืองแม่เมืองเกิดเป็นถิ่นกำเนิดนะของนานาชาติของชนทุกชาตินั่นเองนะก็มีความหมายอย่างนี้ สดุดีบทนี้เป็นบทเพลงที่ ผู้ที่จาริกแสวงบุญที่เป็นชาวอิสราเอลหลังจากที่กรุงบาบิโลนได้เสียนะพวกเขาถูกกวาดต้อนไปยังหัวเมืองต่างๆแต่กระจัดกระจายกันไปในที่ต่างๆและถึงเวลาเขาก็ คิดถึง อิสราเอลคิดถึง กรุงเยรูซาเล็มก็เดินทางกลับมายังกรุงเยรูซาเล็ม มาเยรูซาเล็มเพื่อจะได้ระลึกถึง รากเหง้าของตนเองแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า คิดถึงความเป็นจริงอันนี้แต่งขึ้นมาก็ เพื่อจะได้ให้ชาวยิวนั้นที่แยกย้ายไปที่ต่างๆและเมื่อจาริกแสวงบุญกลับมายังถิ่น บ้านเกิดของตนเองคือถิ่นกำเนิดหรือว่ารากเหง้าของตนเองก็ถืออย่างนั้นชาวอิสราเอลถือว่าเยรูซาเล็มนั้นก็ หรือว่าแผ่นดินซีโยนนั้นก็เป็นภูเขาซีโยนนั้นก็คือ ถิ่นที่มาของพวกเขาของเชื้อชาติเขา ชาวยิวที่อยู่ในที่ต่างๆจึงให้ความสำคัญและก็ถือว่า กรุงเยรูซาเล็มนั้นมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับ ชีวิตของเขาเป็นเหมือนแม่เหมือนมารดาก็คือมาตุภูมิ ที่ให้กำเนิดมา และในเวลาเดียวกันสดุดีบทนี้ก็ยังสะท้อนให้เห็นภาพของความเป็นสากลไม่ใช่เฉพาะ ชาวอิสราเอลที่อยู่ที่นั่นเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นมนุษย์ทั่วไป ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสร้างมาด้วยนะอันนี้ถ้ามาพูดถึงแล้วมาเปรียบเทียบกันในพระธรรมใหม่ พูดถึงในพระธรรมใหม่เนี่ย ภูเขาซีโยนนั้นเนี่ย เราก็จะคิดถึง แม่มารดาของเรานั่นก็คือพระศาสนจักรศาสนจักร ที่มีพระสันตะปาปามี ผู้ปกครองมีพระเยซูทรงตั้งขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีการ ปกครองด้วย ความเชื่อเดียวกันพิธีกรรมเดียวกันแล้วก็ใช้ขนบธรรมเนียมกฎระเบียบเดียวกันทั่วโลกใน ศาสนาคริสต์คาทอลิกนั้นเราก็ถืออย่างนั้นหรือว่าแม้กระทั่งผู้ที่เป็นคริสต์แม้จะไม่ใช่คาทอลิกโดยตรงเราก็ถืออย่างนั้นว่า พระเป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราแล้วก็พระเยซูนั้นทรงเป็นพระผู้ไถ่ก็ความเชื่อกว้างๆสากลก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในพันธสัญญาใหม่เนี่ยพระศาสนจักรก็คือภูเขาซีโยนคือซีโยนในพระธรรมเก่านั่นเองใช่ไหมคริสตชนทั่วโลกก็จะทำคล้ายๆกันก็คือ ก็จะไป แสวงบุญเหมือนกันก็จะไปพบกันเหมือนกัน นิยมไปก็คือไปที่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่กรุงเยรูซาเล็มหรือที่ศูนย์กลางพระศาสนจักรก็คือที่กรุงโรมประเทศอิตาลี ที่เป็นคาทอลิกก็จะไปที่นั่นแล้วก็ไประลึกนึกถึงความเชื่อนึกถึงความรักของพระเจ้าที่โปรดให้เขาให้ชีวิตของเรานั้นได้ร่วมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อโดยองค์พระเยซูเจ้าโดยการเสด็จมาของพระองค์ในการกอบกู้ของพระองค์และในพระศาสนจักร ศักดิ์สิทธิ์สากลและสืบจากอัครสาวกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบทภาวนาวันนี้ ก็ทุกครั้งก็เราก็อย่าลืมว่าชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งในพระศาสนจักรเราก็มีพระศาสนจักรเป็นเหมือนมารดาเป็นเหมือนมาตุภูมิคือ ที่มาแห่งชีวิตการเป็นบุตรของพระเจ้าของเราแล้วก็มี สมาชิก ที่อยู่ด้วยกันอะไรต่างๆมนุษย์ ร่วมโลกทั้งหลายที่เราจะต้องช่วยกันดูแลช่วยกันเอาใจใส่ช่วยกันทำให้ดีขึ้นในเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องขอให้พี่น้องทุกคนนะครับเราจะได้อย่าลืมที่จะคิดถึงความเป็นจริงประการนี้คือ เรามีพระศาสนจักรเป็นมารดาของเราเป็นผู้ที่จะ คอยคุ้มครองคอยดูแลเราวันนั้นเราจึงมีหน้าที่ที่ต้องดำเนินชีวิตประพฤติตนให้เหมาะสมกับการเป็น บุตรของพระเจ้าหรือว่าการเป็นสมาชิกของพระศาสนจักรด้วยความเชื่อ ด้วยการ ปฏิบัติตาม จิตอารมณ์ที่พระเยซูเจ้าได้บอกนั่นคือติดตามพระเยซูเจ้าประพฤติและทำตนของตัวเองนั้นให้เป็น ศิษย์ที่ดีของพระเยซูเป็นบุตรที่ดีของพระเป็นเจ้านะครับในทุกๆวัน ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด